สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีมือเดียวมือหนึ่งถือกล้องค่ะ มือหนึ่งถือกล้องไม่ว่างเนาะ มันถามเซียนหนองคายมา ฝนตกค่ะข้างนอก ฝนตกหนักเลย มาจอดอยู่ปั๊มน้ำมันมาส่งเด็กหน่อย มาส่งหลานเป็นโรงเรียน มาจอดอยู่ปั๊มน้ำมันฝนตกคักซัก โอ้หนาบ่ได้แต่ง บ่ได้ทาลิป เซียนหนองคายเพิ่นก็ส่งของมาให้ เอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งหน้าเจ๊แดงใกล้ๆสดๆ หน้าสดคักสดแน่ เมื่อก่อนนี่เพิ่นก็เข้าอยู่ที่ เพิ่นให้ หยังก็ฮึ ให้วิ่ง3บ่ วิ่ง3กับ0บ่ งวดก่อนวิ่ง3กับ0งวดนี้สิวิ่งตัวใด ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ยฝนตกหนัก ขอให้ตก
เนี่ยรวด
ให้น้ำมากท่วมไร่ท่วมนา
เนี่ย
ทางเฮาได้เห็นแต่เขาเจ้าท่วม มาท่วมทางเฮาแหน่บ่ย้านดอก เพราะน้ำท่วมทางเฮา
นี่แล้วมันยังเต็มขา
เทื่อละมื้อค่อยๆไปเด้อแน่น
ผ้าอยู่ตรง
พายุมาฮอดเฮาแล้วมื้อนี้
หวานว่า
ค่อยไปก็ได้
ภาคเหนือ เทพมาก
เพราะว่ามันมืดด้วยนะ มาเป็นลูกๆอาจสิพ้นสว่าง อาจสิบ่มีฝนก็ได้ มืดฟ้ามัวดิน นะคะ
นี้ก็
มาเด้อ
วันที่ เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้ก็เป็นวันที่
โอ้ปวดหัว น้ำยังบ่ทันเคิงห้องอยู่ค่ะ
18 กุมภาพันธ์ที่
น้ำยังบ่ทันเคิงห้องอยู่ทางบ้านเจ๊แดงแล้ง
กรกฎาคมนะคะท่านผู้ชม
ปุ๋ยก็บ่พอสิใส่เพราะว่าน้ำในไร่นาบ่มีเนาะค่ะ
18 กรกฎาคม 2567 9:20
ท่านผู้ชมเอ้ยรถใหญ่ รถใหญ่ มืดฟ้ามืดคัก เอามาเว้าเรื่องเลขของเฮาดีกว่าค่ะ โอ้ยฝนตกชุ่มฉ่ำตกเบิดมื้อเด้อมื้อนี้ไปเฮียนก็สิบ่ได้ลงคลิปเด้เพราะว่า เสียงฝนดัง เสียงฝนดังสิบ่ได้ลงคลิป เซียนหนองคาย 36ตรงๆงวดก่อนนี่ค่ะงวดก่อน0กับ3ในที่สุดก็เข้าเนาะจับคู่เข้างวดนี้ เพิ่นกระเด็น03 06 35 36เนี่ยนะเนาะ โอ้ เบิ่งงวดนี้สิได้ตัวใดค่ะ เบิ่ง เพิ่นว่าเจ๊แดงคือจังเวลาเบิ่งอันนั้น โดนโดนอันเก่าบัดเทียเบิ่งอันใหม่แป๊บเดียว โอ้ยรถ10ล้อก็แต่แม่นหลาย
เขาไป
ค่อยไป น้ำขังถนนยังสาดแห้ง
ไป
ค่ะ เซียนหนองคายวิ่งเข้าทุกงวดเนาะเนาะ10งวดผิด2งวด10งวดผิด3งวดประมาณนั่นล่ะ น่าเชื่อถือได้แต่เล่นเลขมานี่หลายปี เนาะ
นอนแต่ว่า
โอ้ยเนาะ
นอนแล้ว
ค่ะ
นะมือแรงนี่แต่6 โมง เขา3 โมง
ที่ดินแปลงนี้แบ่งเช่าระยะยาว โอ้มันสิเช่าระยะยาว ของเจ๊แดงก็มีเด้อให้เช่าระยะยาว อยู่ที่บ้านกุดจิก ใกล้กับธกสเนาะค่ะเนาะ มาเช่าได้เลย เนื้อที่3-4งานเนื้อที่เป็นเกือบไร่ค่ะเนาะ ติดถนนดำทางเขาบ้านขาม อยู่ใกล้ตึกสีส้มเนาะ ไปสิมาเช่าเฮ็ดกิจการหยังก็มาเลยค่ะ ให้เช่านะคะ รายปีไปเลย เช่าเป็นปี ผู้ใดสิมาเฮ็ดอีหยังเป็นที่ดินว่างเปล่าค่ะ ไม่มี น้ำสร้างเขาก็เจาะให้แล้ว เป็นที่เช่า เนาะ
แดดแรงนะ
เอา มาฮอดบ้านเฮาบ่มีฝนปานใด หรือมันเซาตกบ่ บ่น่าสิตกแรง
มันยังไม่ต
คันตกแรงน้ำมันเต็มแล้ว
กจากหมู่บ้าน
อ๋อ
บางทีก็ว่าหมอเขาบ่เฮ็ดให้เฮ็ดนะ
อ๋อ ยายด่าแล้วก็ย่างเอา หนองน้ำ น้ำสิเต็มสาบ่น้อเนาะ ร้านลาบก๋วยเตี๋ยว มาฮอดบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขเซียนหนองคายนำกันบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะชุดครีม1ชุด ประกอบด้วย night cream day cream พร้อมสบู่ นะคะ แล้วก็12 oil plus บำรุงสายตาฝ้าฟางต่อเนื้อต่อแดดต่อลมต่อกระจก ทานได้ค่ะทานเมื่อทานไปทานมาต้อท่านจะหายเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ คนที่จะได้ผ่านะก็ไม่ได้ผ่าเนาะ ค่ะ ให้เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเพราะว่า เบิ่งบ่ชัด ภาพมันสั่นมันไหวเกินเนาะค่ะเนาะ นี่คือ36ตรงๆนะคะ36ตรงๆ วิ่ง0กับ3 1ก็ยังมาอีกนะคะ1ก็ยังมีอยู่นะ336ผลงานงวดที่แล้วถูก36เนาะค่ะ งวดนี้ก็ให้มาแล้วค่ะ เดี๋ยว เจ๊แดงตอบขึ้นไป03มาแน่นอน <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้ตัวใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนไว้นำถ้าบ่เขียนไว้น่ะ บ่ได้บ่มีข้อมูลเก่า อย่าไล่ลบได้หายค่ะ เจ๊แดงเขียนไว้ให้นะคะ เซียนหนองคาย ของแท้ เซียนหนองคายของแท้ยาวนานมาหลายปีแล้วเด้ ผิดยากนะคะ มาดูการประกอบ กับท่านอื่นๆได้เลย ท่านบ่มั่นใจถ้าท่านมั่นใจท่านก็วิ่ง มันเป็นได้ทั้งบนล่างบ่ เนาะ งวดวันที่1เดือน สิงหาละเด้อค่ะเด้อ สิงหาแล้ว วิ่ง ตัววิ่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เขียนแล้วสักก่อนเถอะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะวิ่ง3กับ6เน้นที่3วิ่ง3นะคะวิ่ง3เน้นที่3ค่ะ30 32 39 36บ่เอาเอาโต้63นะคะ36ออกไปแล้ว ถ้าจับ30 32 31อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จับ30 603 632เน้นที่632ค่ะ เน้นที่32 63แล้วก็69นะคะ ที่บอลเน้น30ด่ะ30ก็น่าจะเน้นนะคะเพราะว่าเพิ่นให้603ตัวเก่า เมื่อก่อนก็ออก603เนาะ ต่อมาก็มาออก6มาออก503อ้าววันนี้ก็สิมาออก30ค่ะ30ค่ะ30แน่นอน นะคะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกดทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เรื่องคักหรือยังค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย เน้นที่3 30 32 31 36 39ค่ะ นะคะ หลัก3หลัก6ก็สิ63 60 61 62 69แล้วครบ5ตัวเนาะ60กับ69 63 62บ่มี61บ่มีค่ะ เป็นแนวทางให้เฮาเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างน้อยก็มาตัวหนึ่งแล้ว3หาตัวมาใส่เอาค่ะ หาตัวมาใส่เอาเด้อค่ะเด้อ เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้า ไอ้ลูกชิ้นก็มานอนสบายสบายซุมื้อเลย อันนุ่มๆมันน่ะ พรมเช็ดเท้านุ่มๆเพิ่นน่ะ คือขนเพิ่นเลยค่ะ ไปรษณีย์ก็มารับของไปแล้วนะคะ ครีมเฮาก็ จั่งใด เหลือหลายบ่สิได้สั่งต่อ สั่งมาไว้เลยเนาะ
สั่งได้เลย
สบู่ขาวเหลืออยู่เท่านั้นบ่
จ้ะสบู่ขาวยัง
เหลืออยู่เท่านั้นเอานั่นให้เพิ่นก่อน
อ๋อนี่แหละได้ไม่จับเสร็จ
เนาะ อันใหม่ก็สิเบิดแล้วอันเก่าก็สิเบิดแล้วบัดนี้สั่ง มาพร้อมกันเป็นชุดเลยเนาะ สั่งเป็นชุดเลยสบู่ขาว สั่งเป็นชุด น้ำยาสายตาเฮาก็เบิดแล้วไปในกล่อง
ยัง พอได้อยู่ในสั่งเดี๋ยวอีกแป๊บนึง
เนาะ
นั่นอยู่บ่หลาย
หลายมื้อจังสั่ง นี่ก็แคลเซียม
แค่เช็คไว้แต่ตามเรื่องจ้ะ
โอเค นี่ค่ะท่านผู้ชม เบี้ยแก้เฮาก็พอมียังอยู่เด้อค่ะ ครีมเราก็มีอยู่ค่ะ สั่งเข้ามาเรื่อยๆสั่งของทุกวันนะส่งของทุกมื้อทางไปรษณีย์ค่ะส่งด่วนให้ทุกคนทางไปรษณีย์ฟรีค่ากล่องฟรีค่าส่งฟรีค่าปลายทางฟรีซุอย่างแม่นหยังประหัดแม่นหยังประหัดมาส่องหน้าต่างไปเนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ